Three, two, one, go.
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ขออัญเชิญพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สู่การสานต่อภารกิจ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อชุมชน เพื่อการเรียนรู้ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสีชมพู เดิมเรียกว่า ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอสีชมพู เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งอยู่ณ ถนนศูนย์ราชการ หมู่ สิบ ตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการจำนวน หนึ่ง คน ครูผู้ช่วยจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สาม คน ครูกศนตำบลจำนวน สิบสาม คน ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน ห้า คน บรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน และนักวิชาการศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ปรัชญาของสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ มุ่งสู่การยกระดับการศึกษานอกระบบตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาสร้างคนดีสู่สังคม อัตลักษณ์ เป็นคนดี มีน้ำใจ วิสัยทัศน์ ชาวอำเภอสีชมพูได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านบุคลากร ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ผู้บริหาร
กศน.อำเภอสีชมพู ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยการขับเคลื่อนของท่านผอ.นิ่มนวล อัครพิทยาอำพล ต่อมามีการขับเคลื่อนโดยท่านผอ.กัญญาสมคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมือง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ อดีตผู้อำนวยการกศน.อำเภอสีชมพู และดิฉันนางสาวกิตติมาตั้งกิจเจริญกิจ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และบริหารงานแบบมีส่วนร่วม
ผู้บริหารสถานศึกษามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม วางแผนและดำเนินการสร้างเครือข่าย มีประสบการณ์ในการนำนักศึกษาไปศึกษาดูงานได้แก่ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ไร่พันธิพา ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลบ้านใหม่ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาสวนพรนิคม และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอสีชมพู ซึ่งสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น โดยไม่กระทบต่อการเรียนการสอนของสถานศึกษา ผู้บริหารกำหนดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ไว้ในแผนกลยุทธ์และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารร่วมกับคณะครู เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อม เพื่อเข้ารับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ให้กับโรงเรียนในภาคีเครือข่าย เป็นผู้รักการทำงาน ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา ให้ความร่วมมือและประสานการทำงานกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง การบริหารการจัดการศึกษาได้ใช้หลักธรรมาภิบาลคือความยุติธรรม ทุกกลุ่มงาน และให้ความสำคัญและความจำเป็นของงานอย่างเท่าเทียมกัน ขณะเดียวกันได้จัดสรรด้านงบประมาณไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังให้ความรักความเมตตาต่อผู้เรียน จนเป็นที่ยอมรับของครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอสีชมพู มีครูแกนนำจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการจัดประชุมชี้แจง การขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ให้กับคณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอสีชมพู ศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู และจัดโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอสีชมพู กศน.อำเภอสีชมพู มีแผนการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการ และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักสูตรครบทั้ง ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อฝึกการปฏิบัติจริง ครูมีการใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การทำคลิปวิดีโอ การทำ คิว อาร์ Code Facebook Fanpage และอบรมออนไลน์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนเข้าใจ และสามารถประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ครูได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว ทั้งในสำนักงานและที่บ้านของตนเอง มีการช่วยเหลือ แบ่งปัน และเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชนและสังคม ตัวชี้วัดที่สาม ผู้เรียน กศน.อำเภอสีชมพู มีผู้เรียนที่มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และชัดเจน มีคุณลักษณะอย่างพอเพียง สามารถถอดบทเรียนแบบมีเงื่อนไขหลักการ และเชื่อมโยงสู่สี่มิติได้อย่างเข้าถึงและถูกต้อง ตัวชี้วัดที่สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอสีชมพู มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาทุกภาคเรียน มีการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ และการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการประเมินสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้และการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานศึกษาสู่ชุมชน รวมถึงขอความคิดเห็นและคำแนะนำจากคณะกรรมการสถานศึกษา ในการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติการ องค์ประกอบที่ สอง ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง อาคารและสถานที่สิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอสีชมพู มีอาคารสถานที่ที่เพียงพอต่อการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้รับผิดชอบดูแลความสะอาด พัฒนาคุณภาพทั้งภายในและภายนอกของตัวอาคาร โดยได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ จัดตั้งเวรรักษาการเป็นประจำทุกเดือน และคำสั่งเวรยามกลางคืน เพื่อรักษาความปลอดภัยของทรัพย์สินทางราชการ มีแผนงานงบประมาณ และโครงการดูแลปรับปรุงอาคารสถานที่ ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำแผนผังแหล่งเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า ตัวชี้วัดที่ สอง แหล่งเรียนรู้ กศน.อำเภอสีชมพู มีแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โดยมีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาคือ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสีชมพู แหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา โดยจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกตำบล รวมทั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ของภาคีเครือข่าย มีฐานการเรียนรู้ ห้า ฐาน คือ ฐานการเรียนรู้ด้านศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สอง ฐานการเรียนรู้หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน สาม ฐานการเรียนรู้ด้านอาชีพ New Skill Up Skill และ Re Skill สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สี่ ฐานการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน และ ห้า ฐานกศน.สร้างสรรค์โลกสวยด้วยมือเรา โดยมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษากศน.อย่างต่อเนื่อง มีการปรับหลักสูตร มีการสำรวจทำเนียบแหล่งเรียนรู้ และข้อมูลสารสนเทศ องค์ความรู้ และประโยชน์ทางด้านการศึกษา มีสื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบแผ่นป้าย หรือเอกสาร คิว อาร์ Code สื่อวีดิทัศน์ เพื่อให้มีความเหมาะสมและสะดวกในการเข้ารับบริการการเรียนรู้ของนักศึกษา และประชาชนทั่วไป สถานศึกษา โดยครูแกนนำ ร่วมจัดกิจกรรมการศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ ร่วมถอดองค์ความรู้ จัดทำหลักสูตรการจัดกิจกรรมการศึกษา สื่อการสอน คู่มือการใช้ฐาน และร่วมเป็นวิทยากรรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์จากการจัดกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ได้อย่างถูกต้องและชัดเจน ตลอดจนส่งเสริมให้เจ้าของแหล่งเรียนรู้และผู้เรียน มีส่วนร่วมในการดูแลและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม มีการสำรวจความพึงพอใจ และประเมินการเข้ารับบริการฐานการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้สำหรับพัฒนาปรับปรุงฐานการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ ให้มีความเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สาม ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสถานศึกษาอื่นมาขอศึกษาดูงานในเรื่องการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาได้นำนิทรรศการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบทั้ง สาม ระดับ โดยนำเสนอในรูปแบบของโครงงานวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย โดยได้รับรางวัลชมเชย ระดับพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ สอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก ได้แก่ ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน กศน.อำเภอสีชมพู มีความสัมพันธ์อันดีจากหน่วยงานต้นสังกัด โดยสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้ทราบ และเห็นด้วยในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานภายนอก โดยได้ดำเนินงานประสานความร่วมมือกับชุมชน และภาคีเครือข่าย ทั้งระดับตำบล และระดับอำเภอ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีส่วนร่วมให้การสนับสนุนชุมชน และหน่วยงานอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา กศน.อำเภอสีชมพู ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษาสู่ชุมชน จัดบรรยายให้ความรู้ ความเข้าใจ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต แก่ประชาชนทั่วไปในอำเภอสีชมพู ซึ่งได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น จนทำให้ชาวบ้านและประชาชนทั่วไปในพื้นที่รับผิดชอบของอำเภอสีชมพู มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต พออยู่ พอกิน พอเพียง และเห็นคุณค่าในตนเอง จากการดำเนินงานของกศน.อำเภอสีชมพู ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก รวมทั้งการร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรในสถานศึกษา ตลอดจนผู้นำชุมชนในอำเภอสีชมพู ในระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้กศน.อำเภอสีชมพู ได้รับประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการนี้ กศน.อำเภอสีชมพู พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อสานต่อภารกิจในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน สู่การเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาและประชาชนสืบไป